มา บ้าบอชอบฟัง
อยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 30 ปี แต่เรื่องของภาพลักษณ์ก็ต้องให้ความสำคัญอยู่เสมอค่ะ ล่าสุดหนุ่มกอล์ฟ เบญจพลมาอัปเดตหน้าใหม่ให้ได้ชมกันครั้งแรก หลังลงทุนศัลยกรรมครบ 1 เดือน เหตุผลส่วนหนึ่งก็มาจากความไม่มั่นใจในขนาดของจมูกที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และรอยแผลเป็นบริเวณริมฝีปากบนที่กระทบต่อการทำงานระยะหลังๆ จึงตัดสินใจพึ่งมีดหมอขอแก้ไขข้อบกพร่อง แม้ตอนนี้ใบหน้าจะอยู่ในช่วงรอเข้าที่ แต่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะ โดยเฉพาะจมูกที่เล็กลงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนเรื่องการทำงานในอนาคต เจ้าตัวมองว่าไม่น่าเป็นปัญหา เพราะได้คุยกับคุณหมอตั้งแต่ต้นแล้วว่า แค่อยากปรับแต่ไม่เปลี่ยนความเป็นตัวเอง จึงน่าจะยังรับบทบาทเดิมได้ แต่หากมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาก็ยินดีและเต็มที่ทุกงาน
เพราะว่าแม่พี่เขาจมูกสวยพี่ชายพี่เขาก็จมูกสวยอะไรเงี้ยเวลาเราแสดงอ่ะเราไม่ชอบบางฉากสมมุตินะสมมติมันเป็นฉากว่าจะต้องเข้าไปแบบว่าไปช่วยพระเอก ถือปืนเข้าไปสมมุตินะถือปืนเข้าไปแล้วแบบจะแบบเฮ้ยปล่อยนุ้ยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย จมูกจะใหญ่เท่าปืนอยู่แล้ว <laughs> ถ้าเอาส่วนตัวพี่ว่า ไม่น่ามีผลอะไรนะเพราะว่าเราก็ยังรับบทเดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสนุกสนานเฮฮาเป็นผู้ช่วยพระเอกนางเอกอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คงแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบ ผู้จัดก็คงไม่ได้แบบว่าเฮ้ยก๊อฟหน้าเปลี่ยนเป็นพระเอกคงไม่มีทางอันนั้นบ้าบอแล้วเพราะก็คืองานคงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอาจจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามา
กว่าจะได้เป็นหน้าใหม่ใช้ไล่แบบนี้ต้องใช้เวลากว่า 4 ชั่วโมงทีเดียวค่ะ โดยคุณหมอมองว่าการทำศัลยกรรมของนักแสดงในสมัยนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะหากทำแล้วมั่นใจก็ถือเป็นตัวช่วยเพิ่มโอกาสในการทำงาน
จมูกคนที่โตมีเนื้อใหญ่เนี่ยเราจะไม่สามารถทำให้ลดขนาดเล็กลงได้มาก แต่ตรงข้ามคนที่แบนมาหรืออะไรเงี้ยนะฮะไม่โด่งเนี่ยเราสามารถทำให้มันโด่งได้ทำให้มันดูเรียวอันนั้นทำง่ายดีไซน์ slope หวานแบบผู้หญิงหรือโด่งแบบผู้ชายได้หมดแต่ของพี่ก๊อฟเนี่ยต้นทุนมาเยอะเนี่ยพอจริงๆแล้วมันลดไม่ได้มากขนาดนั้นทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยที่ผมคาดไว้ว่าโอ้มันอาจจะไม่ได้ดีเท่านี้แต่มันดีกว่าที่คิด ดีกว่าที่คิดมากๆแล้วก็ happy สำหรับผลที่เกิดขึ้นมากๆสำหรับพี่ก๊อฟครับครับการทำศัลยกรรมเนี่ยมันเพิ่มโอกาสจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนที่ ทำอาชีพทั่วๆไปเป็นเซลล์เป็นอะไรเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มีประสิทธิภาพการทำงานเท่ากันถ้าอีกคนหน้าตาดีกว่ามันจะมีความก้าวหน้ากว่าโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติและยิ่งอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยสมมติโอเคหน้าตาดีขึ้นหรือดาราหลายๆคนน้องๆใหม่ๆที่มาปรึกษาผมตอนจะเข้าวงการเนี่ยเขามาทำปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้งานซึ่งมันไกลขึ้นไปอีก
นอกจากจะได้กำลังใจดีๆจากครอบครัวแล้ว เพื่อนๆในวงการและแฟนคลับต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าใบหน้าดูดีขึ้น ซึ่งหลังจากนี้คุณกอล์ฟบอกว่ายังไม่คิดทำอะไรเพิ่มเติม ส่วนงานละครที่หลายคนคิดถึงก็กำลังอยู่ในช่วงถ่ายทำอีกหลายเรื่องให้ได้รอติดตามกัน ขวัญธรรมพร ทิพยโกศัย ไทย PBS รายงาน